สวัสดีแฟนเพจนิสสัน 2000 นิสสันสุดยอดโปรโมชั่นและแฟนเพจช่อง YouTube นะคะ วันนี้เจี๊ยบมากับรถยนต์นิสสันนาวาร่าสีขาวมุก 2 คันนี้ค่ะ เจี๊ยบบอกเลยว่าพิเศษจริงๆ เพราะว่าทั้ง 2 คันเนี่ยค่ะ รุ่นนี้จะเป็นรุ่น SL ที่เจี๊ยบมีการแปลงโฉมแต่งหล่อให้แล้ว และรุ่นนี้ค่ะจะเป็นแคป E นะคะ ราคา 2 รุ่นนี้แตกต่างกันอยู่ที่ 80,000 บาทค่ะ แต่ฟังก์ชันที่ได้ไปเนี่ยจะมีอะไรบ้าง แล้วลูกค้าคิดว่าถ้าอยากได้ฟังก์ชันที่ค่อนข้างเยอะขึ้น ยอมจ่ายเงินเพิ่มอีก 80,000 บาทนะคะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่า 2 รุ่นนี้เอาง่ายๆเลยค่ะ เริ่มจากด้านหน้าเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตัวกระจังหน้ารถรุ่นนี้ค่ะจะเป็นสีดำค่ะ เป็นรุ่น SL แต่พอรุ่นนี้ค่ะ ตัวแคป E อะค่ะ จะเป็นโครเมียมนะคะ เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาชมด้านหน้าก่อนว่าแตกต่างอะไรบ้างแล้วรอบๆคันเรามีอะไรแตกต่างกันบ้างนะคะ มาดูก่อนเลยค่ะ คันนี้นะคะ ถ้าเปรียบเทียบจริงๆแล้วเนี่ยก็คือตัวนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นตัวกระจังหน้าโครเมียม ตัวนั้นจะเป็นกระจังหน้าสีดำค่ะ ถัดลงมาค่ะ เห็นไหมคะ ตัวไฟตัดหมอกก็คือไม่มีเหมือนกันทั้งคู่เลยนะคะ กาดกันชนด้านล่างจะเป็นกาดกันชนสีดำนะคะ แล้วก็ตัดแถบด้วยสีเทาเหมือนกันเลยนะคะ เรามาดูด้านข้างอีกนะคะว่าตัว E มีอะไรนะคะ ตัว E ค่ะ แม็กอะค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นแม็กที่มาจากโรงงานนะคะ ขนาดแม็กเนี่ยจะเป็นขอบ 17 ค่ะ ขนาดยางจะเป็น 255/65 R17 นะคะ เรามาดูด้านบนต่อค่ะ รุ่นนี้จะเป็นสีเดียวกับตัวรถแล้วนะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะเป็นไฟเลี้ยวนะคะ ปกติไฟเลี้ยว SL อ่ะจะอยู่ตรงแก้มซ้าย แก้มขวาของรถนะคะ เรามาดูต่อค่ะ มือจับจะเป็นมือจับโครเมียมนะคะ แล้วก็มีคีย์เลสค่ะในการเปิดปิดเข้าประตูนะคะ แต่กุญแจต้องอยู่ในรัศมีนะคะ ถึงจะเปิดปิดเข้าประตูได้นะคะ เรามาดูต่อค่ะ ถัดมา ด้านหลังค่ะ ด้านหลังของรถรุ่นนี้ตัว E นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ตัว E ใช่ไหมคะ แต่ จะมีเห็นไหมคะ ตัวนี้จะมีกันชนที่มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ มีไฟส่องป้ายทะเบียน แต่ว่ารถรุ่นนี้จะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะ จะไม่เหมือนตัว Caliber ค่ะ ตัว E ค่ะ ภายในเนี่ยจะแตกต่างจากตัว SL ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือพวงมาลัยจะมี multifunction เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีปรับเครื่องเสียงแล้วก็บลูทูธนะคะ หน้าจอจะเป็นหน้าจอ TFT นะคะ ขนาด 7 นิ้ว และก็ตัวจอแสดงผลตรงกลางเนี่ยค่ะ วิทยุจะเป็นหน้าจอ 8 นิ้ว กระจกจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ ตัวนี้และนี่ค่ะ ก็จะมีไฟหัวเก๋ง มีตัวใส่แว่นตานะคะ และที่สำคัญค่ะ รถรุ่นนี้ ออปชันนะคะของภายในต่างกันนะค่อนข้างเยอะเลยก็คือตัวนี้ค่ะเห็นไหมคะ ตัวนี้จะเป็นเขาเรียกอะไรแผงข้างโครเมียมนะคะและที่สำคัญค่ะรุ่นนี้จะเป็น push start แล้วนะคะจะไม่ต้องใช้กุญแจบิดสตาร์ทค่ะเจี๊ยบถามว่าฟังก์ชันที่ต่างกันอยู่ที่ 80,000 บาทนะคะกับออปชันที่ได้มาจากตัวโรงงานเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะนะคะถ้าต้องการสเปคเปรียบเทียบก็ลองโทรเข้ามาสอบถามเจี๊ยบได้นะคะเดี๋ยวเราไปดูรุ่น SL ที่เจี๊ยบแต่งหล่อๆคันข้างๆดีกว่าค่ะ เรามาดูรุ่น SL คันนี้ดีกว่าค่ะว่าเจี๊ยบมีการแต่งหล่ออะไรให้บ้างนะคะกระจังหน้าค่ะจะเป็นกระจังหน้าสีดำเจี๊ยบก็เลยเพิ่มตัวสัญลักษณ์นิสสันนาวาร่าค่ะสีแดงเข้าไปเพื่อให้เพิ่มความโดดเด่นให้กับตัวกระจังหน้านะคะตัวโลโก้ค่ะลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นแบบ Pro 4X เจี๊ยบก็จัดให้นะคะเพราะตัวนี้จะเหมือนกับตัวแคป E เลยก็คือจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโครเมียมก็มีการแปลงโฉมให้นะคะเรามาดูด้านข้างกันค่ะเจี๊ยบก็ใส่ครอบไฟหน้าให้ลูกค้านะคะทั้งซ้ายและขวาเหมือนเดิมเลยค่ะเป็นครอบไฟหน้าสีดำนะคะ ด้านข้างค่ะจากล้อกระทะเจี๊ยบก็ใส่ล้อแม็กให้เลยนะคะคันนี้เป็นแม็กขอบ 16 นะคะใช้ยาง all terrain นะคะ สามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยและขนาดยางจะเป็น 265 นะคะทับ 70 นะคะและที่สำคัญนะคะเจี๊ยบมีการใส่ซุ้มล้อค่ะเพื่อให้รับกับตัวยางที่เรามีการตกแต่งให้กับลูกค้าด้วยนะคะกระจกมองข้างคันเมื่อสักครู่จะเป็นสีเดียวกับตัวรถใช่ไหมคะตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะและที่เจี๊ยบบอกว่าไฟเลี้ยวอะค่ะจะอยู่ตรงแก้มซ้ายแก้มขวาของตัวรถก็คือจะเป็นอยู่ประมาณนี้นะคะซึ่งจะแตกต่างกับรุ่น E นะคะ มือจับเห็นไหมคะตัวนี้จะเป็นมือจับสีดำแต่ถ้าเป็นรุ่น E ก็จะเป็นโครเมียมนะคะแล้วก็จะมี กุญแจ keyless สามารถเปิดปิดเข้าประตูได้ซึ่งรุ่น SL จะไม่มีก็ต้องใช้รีโมทนะคะในการเปิดปิดเข้าประตูนะคะตัวกันสาดเจี๊ยบมีแถมให้ทั้งตัวประตูแล้วก็ช่องแคปนะคะขนาดฟิล์มอะค่ะลูกค้าติดเป็น 60% รอบคันค่ะคันนี้จะมีการเสริมหล่อให้อีกนะคะก็คือตัวบันไดข้างค่ะเจี๊ยบใส่บันไดข้างสีดำนะคะ และนี่ค่ะไฮไลท์อีกแล้วค่ะมีการเสริมหล่อด้วยสติกเกอร์เป็นสติกเกอร์ที่ติดกับรถยนต์นะคะและจะบอกเลยลูกค้ามีการดีไซน์มาค่อนข้างน่ารักค่ะอันนี้จะบอกเลยว่าเรามีการดีไซน์ออกผ่านคอมพิวเตอร์ให้ลูกค้าดูก่อนนะคะเพราะลูกค้าเนี่ยอยากได้คำว่า b d a b a s นะคะเพราะลูกค้าเขาบอกว่าอยากได้ตัวนี้เพื่อจะโปรโมตตัวเองอะค่ะเรามาดูค่ะท้ายรถรุ่นนี้นะคะตัวฝากระบะท้ายค่ะตัวด้านบนเนี่ยจะมีสปอยเลอร์นะคะซึ่งมีการดีไซน์ออกมาจากโรงงานเรียบร้อยเลยจะบอกเลยว่าสปอยเลอร์ที่ดีไซน์ออกมาจากโรงงานเนี่ยสวยจริงๆนะคะเรามีไฟเบรกดวงที่3นะคะเวลาที่ลูกค้าเหยียบเบรกค่ะก็จะมีไฟส่องสว่างค่ะเตือนสำหรับรถที่ขับขี่มาด้านหลังนะคะและคันนี้ค่ะเจี๊ยบก็มีการเสริมหล่อให้อีกแล้วค่ะเห็นไหมคะครอบไฟท้ายเจี๊ยบมีการจัดให้นะคะและนี่ค่ะรุ่นนี้ ไม่มีกันชนหลังมาใช่ไหมคะ เจี๊ยบก็เลยตกแต่งให้เป็นกันชนหลัง ที่เลือกสีดำนะคะ เพราะว่าตัวนี้เจี๊ยบว่ามันตัดกับตัวรถคันสีขาวมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูภายในของรถ SL ไหมคะว่าถ้าเปรียบเทียบกับรุ่น E เมื่อสักครู่อะค่ะ ว่าแตกต่างอะไรกันบ้าง เราไปชมกันเลยค่ะ ภายในอะค่ะของรถรุ่น SL อะค่ะ ความแตกต่างเลยนะคะ หลักๆเลยก็คือตัวหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้จะเป็นหน้าจอ 7 นิ้ว ซึ่งตัวแคป E อะค่ะ จะเป็นหน้าจอ 8 นิ้ว กระจกค่ะ ตัวนี้จะเป็นกระจกธรรมดานะคะ เห็นไหมคะ ซึ่งก็แตกต่างกับตัว E อีก เพราะตัว E เนี่ยจะเป็นกระจกตัดแสงนะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยรุ่น SL จะไม่มีนะคะ และรุ่นนี้ต้องใช้กุญแจในการบิดสตาร์ท แต่เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะคะ ในการเปิดปิดเข้าออกตัวรถนะคะ ถัดมาแอร์ก็จะสามารถปรับได้ทั้งหมด 4 ระดับค่ะ รุ่นนี้ค่ะจะไม่มีที่เก็บแว่นตานะคะ ก็จะมีแค่ตัวไฟเก๋งธรรมดานะคะ ก็ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะไหม ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ารถรุ่นนี้ไม่มีล้อแม็ก นะคะ กระจก ไม่เป็นกระจกตัดแสง และไฟตรงนี้ ที่เก็บแว่นตาก็ไม่มีนะคะ มัลติฟังก์ชันที่พวงมาลัยก็ไม่มี ส่วนหน้าจอแสดงผลก็จะเป็นแค่ขนาด 7 นิ้ว แต่คันนั้นก็จะเป็น 8 นิ้วนะคะ ถ้าเปรียบเทียบแล้วนะคะ เจี๊ยบว่า 2 รุ่นนี้ราคาไม่ได้แตกต่างกันมาก แล้วก็เป็นรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลย ทั้ง 2 รุ่นนี้นะคะ เจี๊ยบมีการจัดโปรโมชั่นชุดแต่งจัดเต็มให้ ลูกค้าต้องการแต่งแบบไหนสนใจแคมเปญแบบไหนก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะคะ ที่เบอร์โทร 092-991-4965 หรือช่องทาง LINE @nissan2000 ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆ ที่เจี๊ยบจะมาอัปเดตเรื่อยๆนะคะ วันนี้เจี๊ยบขออนุญาตลาไปก่อน ฝากรถหล่อๆ2คันนี้ไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขออนุญาตสวัสดีค่ะ